สามชั่วโมงก่อนหน้านี้
Nick!
นิโคลัสหล่อจังอะลุง
Nikolai!
ห้อยทองด้วยเฮ้ยได้เงินบำเหน็จบำนาญแล้ว <laughs> ปิดเพลงลิขสิทธิ์ขอบคุณลาสเวลเดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์ ทองเส้นบอลเลยนะเส้นเท้าโซ่เลยนะมาการอฟ
Makarov?
Word travels fast.
ข่าวแพร่ไว จัง
Only if he wants it to.
You think he's working for the Kremlin?
I wouldn't be surprised.
I have a contact who might know the answer. I need transport.
Where?
Arklov military base.
ฮะ
It's heavily guarded.
จะไปจริงเหรอฐานทัพ หานั่นน่ะขึ้นชื่อเรื่องการคุ้มกัน
Can you do it?
Stop Makarov.
เลยนะ
Of course.
I need to get in and back out. Could go upside down quickly.
I specialize in upside down Laswell.
<laughs> ถนัดเรื่องวุ่นๆนี่ไงวุ่นไหมล่ะ
That's what I'm afraid of.
Who's your contact?
Yuri Volkov.
ยูริเอ้ย
Yuri's on the payroll.
คุ้นๆว่ะ
Yuri never took a dime.
เอ้ยยูริอยู่เหรอเอ้ ยเอฟ
It's Yuri.
ซี เอฟ ซี ยู ริ
When do we leave?
How's now?
ไปตอนนี้เลยยูรินั่นไงยูริเวลคอปไอภาคสามมาที่เป็นลายสักเต็มแขนอะเวอร์ชันเก่านะฮะไม่รู้เวอร์ชันใหม่หน้าตาเป็นยังไงนิกทำอะไรอะขับได้หวาดเสียวมาก
Night.
แจ๋ว
We need to fly low.
ต้องบินต่ำ
Under the radar.
เออเดี๋ยวโดนจับได้แต่เมื่อกี้เกือบตายนะนิโคลายเกือบพาฉันตายแล้วนะจ๊ะตายทีกับตันไพ่ฆ่าเอง
We are a mile out.
แน่ อย่าทำข้า ตายละน้อง
Don't get compromised. Dust off and go. Call you when I need you.
Roger. Go, go, go!
ไปไปไปเดี๋ยวเจ๊มา
Copy.
ป่ะ let's go การแทรกซึมระดับสูงเคสลาสเวลนะครับนี่เรารับบทเป็นลาสเวล
Watcher to Yankee, eyes on the base, approaching now.
Copy, Watcher. Shit's about to get real. Keep a low profile.
อ้าวอ๋อ เก็บปืน
Yuri should have sent you his location by now.
Affirmative. Eyes up administrative building, near the hangar.
ไปยังอาคารโอ เค
Look for a satellite dish on the roof.
โหชุดเดียวกันเลย
Copy.
อย่าควักปืนโอเค
Dish on the
Yuri's delegation will be looking for him.
สวัสดีครับ ผมผมเด็กใหม่ค่ะ
You'll have to be quick.
They're on alert. I need to move.
ต้องย้ายที่
In and out, nobody gets hurt.
อ้าวชิบหายแล้ว
I know Arklov well. Tell me what you see and I'll do my best to help.
ไม่ได้มันเห็นหน้าเราอุ๊ยแม่งเอ้ยยังไงดีวะ ให้มันเห็นหน้าไม่ได้อะ มันจำหน้าเราได้จำหน้าเรามันเขาเรียกไงว่าทหารมันจะจำหน้าเพื่อนของมันได้นะฮะ เนี่ยเดินดุ่มๆก็ได้แต่ว่าแบบอย่าเดินไปแช่ตรงหน้ามันอะ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาแบบเมื่อกี้นะฮะเธอคนแปลกหน้านี่ เออ
Approaching the admin building.
โหเปลี่ยนเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่เป็นไงบ้างสบายดีจ้ะ โห ไม่ทันละมั้ง
Got a problem. Need a
เจอปัญหาแล้ว ต้องใช้คีย์การ์ด
You need to borrow one.
ยืมยืมใครอ่ะ
Card from an officer. Anyone entering or exiting likely has one.
Good call.
Shit, they're on me.
อ๋อ ไม่ใช่แบบนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่แบบนี้เหรอ <laughs> ไม่ไม่ใช่แบบนี้เหรอ <laughs> โทษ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 ทุเรศไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ นึกว่าฉกแบบนี้ ผิดแผนผิดแผนเอาใหม่เอาใหม่
Key card to access.
You need to borrow one.
Snag a card from an officer. They spotted me taking fire.
Reposition and try to lose them.
Anyone entering or exiting likely has one.
Good call. Look for an officer leaving the building.
โอเคหาคีย์การ์ด จากคนนั้นจะหายังไงล่ะเนี่ย ก็ต้องรอเขาเผลอใช่ไหม โอเค แบบเมื่อกี้ไม่เอานะมันทุเรศไป อ้าวขึ้นข้างบนแล้ว เสร็จฉันสิ อ่ะอ่ะอ้าวขึ้นข้างบนแบบนี้ ไม่ได้อะ
He's down.
เรียบร้อยขอนะ
Target eliminated. Keycard secured.
โทษทีแต่มันจำเป็น
Had to be done.
ก็มันไม่มีทางเลือกอื่นนะ
Yuri better make this worth our while.
ยูริ I need you แปะ นี่ลัสเวลเนียนมาก แต่ฆ่าไปสองคนแล้วนะทหารนะ
Yuri said he'd be in the storage room down the
ต้องถอดหมวกนะฮะไม่งั้นเขาสงสัยไปหายูริโอเค
I'm there, Nick.
มาถึงแล้วนิกแล้วเจอกันจ้าเอ๋ ลัสเวลหนูจะชักปืนในค่ายทหารไม่ได้นะลูกนั่นไงยูริปะ ใช่ปะยูริปะน่ะทำไม ยูริหัวโล้นไม่ใช่เหรอ Watcher ประทับใจ
Not surprised.
ใช่ยูริ
Any issues?
ใช่เป๊ะใช่ปะวะดูหัวหัวโล้น
I hope it's worth
ใช่แต่ว่าต้องดูแขนอะ ขอบุหรี่หน่อยขอดูดหน่อยนะจ๊ะ
What do you have?
ได้อะไรมาบ้าง ซิปโป้เหรอแฟลชไดรฟ์
Files in Barkov's research.
Chemical weapons.
As a soldier, Makarov was uh,
วางไว้นั่นแหละ
enamored with their potential.
Can they be neutralized?
I'm giving you everything we know.
Why?
Russia and the West face similar threats from within. It is imperative we collaborate to control them. Противник моего оппонента, мой союзник.
Nikolai Basatian согласился.
Thank you ได้แฟลชไดรฟ์ละ
Он настоящий патриот.
นาฬิกาสวยเด้อ
The Kremlin is not behind these chemicals.
That doesn't mean Makarov isn't working with Moscow.
There are extremists in both our governments. Hmm?
Come again, Bravo.
อ้าวโดนคลื่นรบกวนไม่ได้ยินอะไรเลยทีนี้
Bravo, your signal's weak. Come again.
missile มาแล้วหนีเร็ว
This could be a drill.
It's not.
ไม่ซ้อมเรียบร้อยหนีเร็ว
There's another one coming.
อยู่ทำไม อีกลูกกำลังมาวิ่งวิ่งเร็วเร็วไปทางไหนนำดิ
Cannot be seen together.
อย่าให้คนอื่นเห็นเราอยู่ด้วยกันโอเคไปไปไปแล้วเจอกันโอเคหนีทางไหนแล้วเนี่ยโอ้โหเขียวปิดเลย
For now. Missile attack, chemical warheads.
ไปที่หลังคาโอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่โหโดนแก๊สแล้วหายใจไม่ออกทางไหนวะโอ้ยอย่าชนอย่าชนปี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 นเร็ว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 
Coming up the ladder.
ก็ปีนบันไดอยู่แป๊บนึงไปทางไหนวะซ้ายขวาขวาแล้วกัน ซ้าย
Almost to you, Nick. Stand by.
วิ่งอยู่วิ่งอยู่โดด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 ปึ๊บเป๊ะไปเออรอดไปขึ้นเลย